เดี๋ยวนะเขาไม่มาใช่ไหม
Hiding hide and seek
เรา ค่อยๆพาเขามา
hide and seek hide hide hide
เอ้าไหนไหนไหนต้นหอมกับผักชีลงมาเร็ว ลงมาเร็วลงมาเร็ว แป้งสองตัวนี้ก็คือชื่ออะไรนะครับ
ต้นหอมกับผักชี
แล้วต่างกันยังไง
ต่างกันยังไงตัวไหนคนไหนตัวไหนคือต้นหอมไหนคือผักชีพี่แปง
ตัวที่เขาเดิน
ไหนเขาเดินอยู่ทั้งสองตัวเลยแปง ตัวไหนดีอะเอาพี่แปงชี้ใกล้ๆก็ได้ครับ
ตัวนี้แต่
ชี้ใกล้ๆชี้ใกล้ๆชี้ใกล้ๆหน่อย
ตัวนี้
ชี้ใกล้ๆหมอมีมองไม่เห็นจิ้มเขาได้ไหนชี้ที่ไหนตัวนี้คืออะไร
จิ้มจิ้มเขาได้ จิ้มเขาอย่างเงี้ยได้
ตัวนี้ชื่ออะไรตัวนี้ชื่ออะไรพี่แปง
จิ้มจิ้มเขาได้
ชื่ออะไร ตัวนี้ชื่ออะไรตัวนี้เขาชื่ออะไรชื่ออะไรอะพี่แป้ง
จะชื่ออะไรครับ
ชื่อผักชี
ตัวนี้ชื่ออะไรนะคะพี่แปง
ผักชี
ผักชีแล้วตัวนี้
ตอนนี้ต้นหอม
อ๋อตัวที่ลายชัดนี่คือผักชีตัวลายอ่อนๆนี่คือต้นหอม
ค่ะ
ต้นหอมกับผักชีต้นหอมผักชีต้นหอมผักชี แล้วก็ต้นหอมแล้วก็ผักชี ทำไมดูไปถึงตั้งชื่อว่าต้นหอมกับผักชีครับ
เพราะว่าเราไปชอบ แยกชื่อ
<laughs> แบงชอบกินต้นหอมกับผักชีใช่ไหม
จ้ะ
ต้นหอมกับผักช
แล้วอันนี้ป๊าป๊าไปกินได้ไหม
ี
มากิน
กินไม่ได้ใช่ไหม
ต้นหอมกับผักชีเป็นเพื่อนลูแปงใช่ไหมลูก
ค่ะ
เขาเป็น friends นะแฟงต้องเลี้ยงเขาดีๆนะ
แต่ว่าเราต้องให้อาหาร
ชีใช่ไหม
จ้ะ
ต้นหอมกับผักช
แล้วอันนี้ป๊าป๊าไปกินได้ไหม
ี
มากิน
กินไม่ได้ใช่ไหม
ต้นหอมกับผักชีเป็นเพื่อนลูแปงใช่ไหมลูก
ค่ะ
เขาเป็น friends นะแฟงต้องเลี้ยงเขาดีๆนะ
แต่ว่าเราต้องให้อาหาร
ถามเขาเขาหิวหรือยัง
หิวหรือยัง ปลาจะกิน
เดี๋ยวเขาก็มา
นี่เขากินแล้วนี่ไง
ปลาเอาเพิ่มเลยนะ
แค่นี้เหรอ
เขากินนิดเดียวเขากินไม่เยอะ
เขากินเยอะเดี๋ยวไม่ชอบให้เขาตัวอื่น
เดี๋ยวลูแปงต้องสอนให้เขากินผักเก่งๆลูแปงโอเคไหม
เดี๋ยวปลาแบบเราผักก่อนนะ
เดี๋ยวต้องพรุ่งนี้
พรุ่ง
ใช่ไหม
นี้ตอนนี้เขากินเป็นมื้อเย็นเบาๆพี่แปง
ทำไมอ่ะ
เขาบอกไม่
แล้วเราเขาไม่กินทำไมอีกตัวหนึ่งเขายังไม่หิว ทำไมอีกตัวหนึ่งเขายังไม่หิว
เขายังไม่เห็นแบบมีว่า ครับตอนนี้พี่แปงทำอะไรอยู่ครับ
พูดให้ตัวนี้กิน
ลูแปงกำลังฝึกให้เต่าเขาทานผักใช่ไหม
ค่ะ
เพราะว่าถ้า เขาจะได้กินผักเป็นใช่ไหมคะปกติเขาอยู่ที่ร้านก็กินอาหารเม็ดอย่างเดียวตอนนี้ลูกแปงกำลังฝึก ให้
ทำไมตอน
ผักชีกับต้นหอมกิน
นี้เขาอยู่ที่ร้านเขากินแต่อาหารเม็ดอย่างเดียวทำไม
ก็เป็นเพราะว่าที่ร้านเขาหาพืชผักมาให้เต่ากินยากพี่แปงเขาก็เลยให้ฝึกให้กินอาหารเม็ดเห็นไหมแต่ต้นหอมแต่ผักชีเก่งใช่ไหมผักชีกินสาหร่ายใหญ่เลยแต่ต้นหอมยังไม่กินสักพักมามีว่าเขาก็ต้องกินแต่เขาหิวเขาก็กินแหละพี่แปงโอเคนะ
เขาก็จะกินต้นข้างบนนะ
ใช่
ใช่แล้วเขาจะปีนขึ้นไปข้างบนยังไงอ่ะ
เดี๋ยวเขาก็คงจะปีนนะมามีว่า
ทำไม
เดี๋ยวลูกแปงเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มาจัดบ้านให้ต้นหอมกับผักชีกันโอเคไหม
เขาเอาหัวเขา เข้าผักชีแล้ว <laughs> ไม่อยากจับเขาอยากจับ
ยังต้องรอให้เขากิน
ยังก่อนรู้ให้เราให้เขากินก่อนนะ
ตอนนี้เขายังหิวเลย
ใช่ต้นหอมกับผักชีกำลังกิน
เงียบ
เนี่ย
ก็อร่อยดีนะ
เขากินแล้วพ่อ ให้เขากินใหญ่เลยใช่ไหมครับ
แม่เขาดึงขาออก
<laughs>
เขาดึงออกปึ๊บ
เก่งจังเลยต้นหอมกับผักชีชอบกินผักเหมือนใครพี่แปง
หมดเลย
เขากินกันใหญ่เลยลูกแปงดูสิ น่ารักจังเลยดูแบบน่าเอ็นดูเหมือนพี่แปงเป๊ะเลย
เนี่ย งานดู แม่ที่ยังไม่ได้สา
ซักแล้วแบบมีซักแล้วครับ หรือแปงเอาอีกอันนึงก็ได้ไหมเดี๋ยวอันนี้เหมือนมีเข้าตู้อบให้
เอานี้แหละ
อันนี้ทำไมอะปาไม่ดูที่ ของเต่า
เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนอ่ะเปลี่ยนที่อยู่ของเขาครับพี่แปงเดี๋ยวแปงกลับมาเราเปลี่ยนที่อยู่กัน
มัน เราก็ดูที่ด้วย
อึเขาใช่ไหม
ใช่
งับ งับ
งับ งับ ปกติที่อื่นเขาจะอยู่ตรงไหนอะ บัมบ้ามไว้ตรงไหน
ใช่อยู่ตรงหางเขา